น่ารักอ่ะ เราอยู่ไหนเนี่ยเบฟ
เป็นย่านที่ชื่อว่า Deep Ellum เหรออ่านไม่ออก Deep Ellum หรือ
ดูทรงแล้วมันเป็นย่าน nightlife นะ
แล้วควรจะไป
โหเป็นย่านที่คึกคักมากครับ
บาร์บีคิวบาร์บีคิว
ต้องสั่งตรงนั้นนะดูคิวดิ ยังต่อกันไม่หยุดเลยนะ ร้านบาร์บีคิว เมนูแต่ละร้าน
เหมือน
ก็เหมือนกัน
ได้กินแล้วค่ะ ก็ไม่นานมากนะ ประมาณ ห้าสิบนาทีได้
โอ้โห รอคิวประมาณห้าสิบนาทีนะครับ ไม่รีวิวนะ ไปกินแล้ว ขอ enjoy กินเสร็จแล้ว อร่อยดี
คนก็
Chicken Lot
คนก็ยังไม่หยุดต่อ
คนยังไม่หยุดต่อคิว เฮ้ย สาวแจ่ม โอ้เขากำลังวาดกำแพงกันอยู่
I'm him. Get you there, I can fly you in. Bad bitches, they behind him.
ร้านสเก็ตบอร์ด แต่ไม่มีเซิร์ฟสเก็ตนะ คนที่นี่เขาเล่นสเก็ตบอร์ดกันเยอะมากนะ อย่างที่ป่านเคยไปมาที่ skate park สเก็ตบอร์ดเป็นหลักเลยครับ โอ้ เด็กแว้น <laughs> โอ้ยน่ารักจังเลย เป็นสี เป็นโบ โอ้วันนี้สีแบบสะใจ
I get a little bit thirty-six.
ยังไม่มืดเลยมึงเอาขนาดนี้เลยอะโคตรมันอะ นี่ถ้าถ้าป่านยังกิน ดื่มอยู่นะครับไม่น่ารอด ต้องมาโดนบรรยากาศแต่ว่าเราออกมาจากวงการนี้แล้วได้แต่เดินผ่านๆแล้วกันเนาะ โอ้ยฝั่งนู้นเขาเต้นกันอยู่โคตรมันอะ น้องหมีไม่กลัวนกเหรอ เฮ้ยโลโก้เขาน่ารักมากเลยอะ เจองานสไตล์น่ารักน่ารักเราก็จะแพ้ทุกทีดูดิแล้วเป็น sculpture ใหญ่ๆว้าว อ๋อมันนั่งได้น่ารักจังเลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะในเมือง Dallas ลูกตายักษ์ <laughs> เราก็ไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องความหมายถึงอะไรนะแต่ป่านว่าที่ผ่านๆขับรถในเมือง Dallas อ่ะ มันมีงานศิลปะเยอะมากมีทั้ง mural paint street art สวนสาธารณะของเล่นก็เป็นแบบ art art หมดเลย จนทำให้ป่านรู้สึกว่า ความเจริญของเมืองอ่ะ ก่อนจะมาถึงขั้นนี้มันก็ต้องเป็นบ้านเมืองที่สะอาดเรียบร้อยใช่ไหมครับ หลังจากนั้นอ่ะมันก็เป็นเมืองที่ทันสมัยมีเทคโนโลยี มี facility การคมนาคมที่ดีแล้วพอมาถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะป่านว่านี่เป็นขั้นกว่าของมันแล้วคือการเป็นงานศิลปะ คือการเติมเต็มจิตใจผู้คน หลังจากที่เขาแบบเออสะดวกสบายแล้วเรียบร้อยแล้วกินอยู่ดีแล้วอย่างเงี้ย ถ้าถ้าจะวัดว่าเมืองไหนอ่ะมีความเจริญขั้นกว่าๆป่านว่าตัวศิลปะเนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่ ดีมากเลย ยังอยู่ใน Dallas ครับ ร้านอาหารเช้าชื่อว่า
ซานมาตินอีมีขนมปังด้วยนะ
เออ เออมันเป็นร้านขนมปังสไตล์
เม็กซิกันเหรอ
เมนู เออมันออกเม็กซิกันนะเพราะมันมีแป้ง ตอร์ติล่าคล้ายๆนาโชคล้ายๆอะไรแบบเนี้ย แก้วกาแฟน่ารักจังเลย อืมกาแฟดีมาก มาแล้วอันนี้กล้วยอันนี้
เขาบอกเป็นเออถั่วทอด
ถั่ว เขาบอกเป็นถั่วทอดแล้วแล้วก็มีซอส เคซาดิญ่าเหรอ
ไม่ใช่ซอสอะไรก็ไม่รู้
ซาลซ่าอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้ quesadilla
อันนี้แป้งเคซาดิญ่า นี่นัตตี้เขาก็ไปซื้อขนมปังมา จะมาเริ่มกับการกิน ถั่วทอดก่อน อ๋อมันเป็นลักษณะ เหมือนแป้งนุ่มๆนะ มันเหมือนถั่วบดอะแต่มันอยู่ในลักษณะแป้งได้ไงก็ไม่รู้อะ อืมอร่อย เหมือนถั่วบด แล้วก็ผิวเหมือนมันบด เฮ้ยถ้าเราซ้อมบ่อยๆป่านว่าเราก็เป็น food blogger ได้เราเริ่มแบบ อธิบายว่ามันต้องพูดยังไงอะ ไม่ใช่อธิบายความรู้สึกของเราว่ามันสัมผัสมันมันรสชาติเป็นยังไง เค็มนิดๆแล้วก็มาต่อกันที่ แป้ง เคซาดิยา เปล่าๆก่อนแล้วนะ บรรยายไม่ถูกไม่เหมือนอะไรเลย
แป้งไส้ชีส
แป้งไส้ชีสเหรอ
ตอร์ติยาไส้ชีสมันจะเป็น
เฮ้ยอร่อย มันก็มีความหวานหวานนิดนึงอ่ะ เฮ้ยไม่รีวิวแล้วป่านว่ากินดีกว่า <laughs> เสียเวลากินว่ะ แต่งตัว <laughs> นึกว่าจะนะนึกว่าจะร้อนเว้ยเมื่อวานร้อนไงแล้วเราก็ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าหนาวมานี่มันหน้าร้อนนะทำไมวันนี้หนาว เฮ้ย
เต็มเลยเขาครัว
เอ้ยน่ารักเป็นบ้าเลย เมื่อวานเราเห็นงานของคนนี้ไปแล้วตรงถนนที่มีคนแบบว่าคึกคักคึกคักสนุกสนานใช่ไหมครับ แล้วป่านะก็ชอบมาก ไอ้นกตัวนี้เห็นไหม แล้วก็มีหุ่นยนต์แต่เมื่อวานหุ่นยนต์เนี่ยมันจมอยู่ในดิน มันเป็นชื่อว่า Awakening เหมือนแบบกำลังจะตื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้แหละเหมือนเป็น walking something เป็นศิลปินที่อยู่ใน Dallas เลยนะครับเป็น sculptor เป็นประติมากร แล้ว เมื่อวานที่เราไปดูเสร็จใช่ไหมป่านก็เลย ไปค้นว่ามันมีอันอย่างอื่นอีกหรือเปล่าแล้วก็เห็นในรูปอะมันมีตัวนี้ เลยแบบเฮ้ย <laughs> มันต้องมาดูแล้วแหละ เดี๋ยวดิ อ้า น้อง แล้วใส่เสื้อทีม Dallas Mavericks ด้วยนะครับเป็นเป็นเสื้อทีมบาสเกตบอลนะ โอ้แล้วมีนกอยู่เกาะอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ <laughs> คือป่านไปยืนอ่ะป่านอยู่แค่สองสองข้อขาตรงนั้นเองไง นี่เดี๋ยวเทียบให้ดู ใหญ่มาก เดี๋ยว เออเป็นศิลปินที่ใช้โลหะในการทำงานนะครับนี่เจ้านกตัวนี้จำได้ไหม ก็จะมีอยู่รอบๆเลยเป็นเป็นโลหะ แต่เขาบอกเป็นสแตนเลสอะนะ ซึ่งก็น่าจะใช่ แล้วก็สนิมไม่ขึ้นเลยตั้งมานานแล้วแหละ โคตรเท่อะ อลังการมากเลยอะอยากทำบ้างอะ เนี่ย
ตื่นมาเขาก็เดินมารอรถไฟ
อ๋อ มันมีเนื้อเรื่องใช่ไหมตัวที่เราไปดูตรงนู้นน่ะถนนคึกคักคึกคักมันเป็นตัวที่ตื่นเพิ่งตื่นแล้วเขาก็เดินมาทำอะไรนะมารอรถไฟ
อ๋อไม่ตรงตรงนู้นเป็นที่รอรถไฟแล้วตรงนี้เขาก็เดิน walking
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูอีกตัวหนึ่งมันมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับมีสามตัวตรงนี้ โอ้ยสะใจอ่ะได้ดูศิลปะที่เรา enjoy แล้วมัน สนุกเนอะเหมือนดูหนังดีๆเรื่องหนึ่งอะครับเหมือนฟังเพลงที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสนุกอะ น้องสูงเท่าไหร่นะ
สามสิบแปดฟีต
สามสิบแปด feet ที่เราไปเมื่อวานอยู่ตรงนู้นครับ น้อง Awakening อ่ะอันนี้เขาก็มานั่งรอรถไฟ แล้วตรงจุดโน้นที่เป็นตัวสูงๆ โน่น ก็คือน้องเดินเล่น อ๋อ น่ารักเป็นบ้าเลยอ่ะ มันแบบ เรโทรอ่ะ หุ่นกระป๋องอะเนาะ ใครจะปฏิเสธความน่ารักของหุ่นกระป๋องได้ลงคอ มันดูก้องแก๊งอ่ะ <laughs> อันนี้เขาก็ทำปูนเป็นเก้าอี้นะน่ารักจัง แล้วก็ไม่ลืมมีนก นี่มันมีนกสเก็ตบอร์ดด้วยแต่เราคงไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเราจะ insert ภาพมาให้ตรงนี้ โอ้ดีไซน์มันได้จริงๆว่ะ แล้วตรงนี้เป็นรูด้วย <laughs>
อ๋อนี่นี่ไงนี่ไงมันคืออันนั้นหรืออันนั้น
น่าจะอันนู้นมากกว่า นี่ไงมาตรงจุดที่ เจ เอฟ เค John F. Kennedy โดนยิงนะครับ ขับรถมาแล้วก็โดนยิงมาจากบนตึก แต่มีตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้ยังไง
อ๋อมีตั้งสามอัน
เออ มีสามจุด นะ แต่เอาเป็นว่าก็บริเวณแถวๆนี้แหละ เป็นจุดประวัติศาสตร์นะ คือป่านชอบตรงที่เขาคนอเมริกา เท่าที่สังเกตนะ เขาชอบบันทึกเรื่องราวอะอะไรเล็กๆน้อยๆ อันนี้แต่อันนี้เรื่องใหญ่นะ แต่อะไรเล็กๆน้อยๆอะเขาก็จะบันทึกหมด พอมันผ่านไปนานๆนะมันก็เลยมีความสำคัญนะ ก็จะไม่มีคน เอ้ย มีคนลงไปถ่ายรูปข้างล่างว่ะ เนี่ยบรรยากาศที่โดนลอบสังหารเขาก็เดาว่ามันน่าจะมาจากตึกตึกนี้นะครับ ยิงลงมาตรงนี้ปึ้ง ตรงนั้นเป็น museum นะ เสียดายบัตรมันขายหมดนะครับ ฮิตมาก museum ของ เจ เอฟ เค นั่นแหละ ข้างในก็น่าจะเป็นประวัติเป็นอะไร อืม บัตรหมดไม่ได้เข้า คราวหน้า มาใหม่ ป่าน ก็เป็นจอห์นเอฟ เคนเนดีเนี่ย เป็นประธานาธิบดี คนสำคัญคนหนึ่งของสหรัฐนะครับ ก็ทำคุณูปการไว้มากมาย แต่ป่านก็ไม่รู้รายละเอียดหรอกนะ แต่หลักๆอ่ะเขาจะเด่นเรื่องการพูด กับปลุกใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นประธานาธิบดีที่ มีคนรักเยอะ วลีเด็ดที่ป่านชอบและประทับใจมากที่สุดก็คือ จะถามว่าประเทศชาติให้อะไรกับคุณบ้าง แต่ต้องถามว่าคุณให้อะไรกับประเทศชาติบ้าง อืม อ่ะ นี่นะครับ the first shot ก็คือถูกยิงตรงนี้แหละ
อันแรกมาอัน
เอ่อ อันแรกหนึ่งช็อต แล้วก็ไปโดนยิงอีกช็อตหนึ่ง ตึกที่โดนยิงก็ตรงนี้อ่ะ เออ ชั้นหก ก็เลยกลายเป็นพิพิธพิพิธภัณฑ์ไปเลยนะครับ เราอยู่ที่สวน ใกล้ๆ Dallas ครับ ต้องเสียค่าเข้าด้วย คือที่นี่เรื่องปกติแหละ จะเข้าอะไรส่วนมากมันจะเสียค่าเข้าหมด รวมถึงเสียค่าจอดรถอะไรเงี้ย นิดๆหน่อยๆเขาก็ เป็นราคาหมดนะครับ
อย่างนี้น่าจะไม่ใช่
ว้าว very nice
Yeah, thank you.
คือในงาน ในในส่วนนี้เขาก็มีขาย sculpture ด้วย แล้วป่านอะ สนใจการทำ sculpture ประติมากรรมที่เอาไว้ตั้งกลางแจ้งเหลือเกิน แล้วก็กำลังศึกษาเรื่องวัสดุอยู่ ตอนแรกอะว่าจะทำเหล็ก แต่เหล็กมันน่าจะไม่ดีกับสุขภาพมากกว่า อันเนี้ยก็คือหิน แต่เดี๋ยวเราไปหาหินในไทยเพราะอยากกลับไทยอยากจะทำ ที่มันมีขนาดแล้วก็ตั้งกลางแจ้งได้ ไอ้ไม้ที่เราทำอ่ะ มันคงตั้งกลางแจ้งไม่ดีเท่าไหร่ กิจกรรมสุดโปรดปราน การนั่งเฉยๆ <laughs> ยังอยู่ใน Dallas นะ ก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งก่อนจะขับรถยาวๆอีก สามชั่วโมง เราจะมาจบทริปการเที่ยว Dallas สามวันสองคืนกันที่นี่นะครับ ส่วนสวน ที่ไม่สาธารณะ เราต้องเสียเงินเข้า ได้แรงบันดาลใจเยอะมากเลย โดยเฉพาะการไปเที่ยวเกี่ยวกับ ศิลปะเนาะ มี ของเอาไปใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณ museum นะป่านว่าดีมากเลยที่เขารวบรวมงานเอาไว้ แล้วก็ขอบคุณที่ โลกนี้มันมีคนทำงานศิลปะ สนุกจัง และสิ่งที่ต้องขอบคุณมากที่สุดก็คือแนตตี้นะ เออ นางจะชอบพาป่านมาเที่ยว ที่มันได้แรงบันดาลใจทุกครั้งเลยอะ แล้วก็ป่านก็รู้แหละว่านางก็คงไม่ได้ชอบศิลปะอะไรเท่ากับป่านหรอกนะ แต่ก็เขาก็พยายาม จัดเส้นทางให้ให้พาป่านไปนะ รวมถึงไอ้ sculpture ที่เป็นเหล็กอะนึกไอ้ตัวสูงๆที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในแผนนะ อยู่ดีแล้วก็เออ มันมีแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะ น่ารักสุดๆ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย